สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะนักเรียนเมื่อวานครูสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะ ใครจำได้บ้างเอ่ย เรื่องการนำเสนอข้อมูลนะคะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลส่วนของเมื่อวานครูก็มีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนได้จำแนกให้ทราบว่าลักษณะนี้เป็นรูปของแผนภูมิแท่ง แล้วก็ลักษณะนี้เป็นรูปของกราฟเส้นนะคะ แต่ในวันนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการอ่านแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะนะคะ เราจะมาเจาะลึกกันนะคะในวันนี้ ถ้าหากนักเรียนพร้อมแล้ว งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนคะจากรูปนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีแผนภูมิแท่งใช่ไหมคะอ่ามีแผนภูมิแท่งอยู่หนึ่งรูปนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ดูนะคะว่า ตรงจำนวนคนต่างด้าวจากสี่สัญชาติ ที่คงเหลือทั่วราชอาณาจักรและได้รับการได้รับอนุญาตให้ทำงานประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ส่วนตรงนี้จะเป็นส่วนของอะไรคะนักเรียน เขาเรียกว่าชื่อแผนภูมินะคะ แล้วก็ถ้าหากนักเรียนเห็นเส้นนะคะ จะเห็นทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะ เส้นที่แสดงแนวตั้งที่เขาเขียนตรงไปทางตรงนี้ว่าจำนวนวงเล็บคน เส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นแสดงจำนวนนะคะนักเรียน แล้วก็ในแนวนอนนักเรียนก็จะเห็นเป็นสัญชาติใช่ไหมคะ สัญชาติก็จะมีทั้งหมดสี่สัญชาติด้วยกัน มีญี่ปุ่น อินเดีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็จีนนะคะ อันนี้เราจะเรียกว่าเส้นแสดงรายการค่ะนักเรียน แล้วพระเอกของเรานั่นก็คือการย่นระยะ การย่นระยะก็คือสัญลักษณ์เครื่องหมายบริเวณนี้นะคะนักเรียน อันนี้เราจะเรียกว่าการย่นระยะนะคะอ่ารูปแบบของแผนภูมิแท่งนักเรียนก็พอที่จะทราบรายละเอียดบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องถัดไปกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทราบแล้วว่าแนวตั้งนั่นก็คือเส้นแสดงอะไรคะจำนวน แนวนอนนั่นก็คือเส้นแสดงรายการ แล้วก็เครื่องหมายการย่นระยะ นักเรียนก็รู้จักแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวในแผนภูมินี้นะคะ เราก็จะมาทราบรายละเอียดกันนะคะ นักเรียนว่าแล้วแต่ละแท่งหมายความว่าอย่างไรนะคะ เราก็มาดูในแท่งแรกนั่นก็คือเป็นสัญชาติญี่ปุ่นนะคะ นักเรียน นักเรียนก็จะเห็นว่ามีตัวเลขด้านบนนะคะ เขียนว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสอง นี่ก็คือจำนวนคน เราทราบได้อย่างไรก็เราดูที่เส้นแสดงจำนวนนะคะ ก็เขาเขาก็บอกไว้ชัดว่าจำนวนเป็นคน สรุปว่าในแท่งแรกนะคะ เป็นการอธิบายว่าจำนวนคนสัญชาติญี่ปุ่น และอนุญาตให้ทำงาน หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสอง คนนะคะ และเรามาดูแท่งที่สองค่ะนักเรียน นักเรียนคิดตามครูมานะคะ ในแท่งที่สองนักเรียนคิดว่าเขาบอกอะไรคะ จำนวนคนสัญชาติอินเดีย และอนุญาตให้ทำงาน หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ คนนะคะ นักเรียนพอที่จะเข้าใจแล้วหรือยังคะ อ่า เดี๋ยวเรามาช่วยตอบกันแท่งที่สามนะคะ แท่งที่สามก็คือจำนวนคนสัญชาติฟิลิปปินส์และอนุญาตให้ทำงาน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนค่ะ แล้วก็ในแท่งสุดท้าย แท่งนี้เขาก็จะบอกให้นักเรียนทราบว่าจำนวนคนสัญชาติจีน และอนุญาตให้ทำงาน หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คนนะคะ นักเรียนพอที่จะอ่านรายละเอียดของแผนภูมิแท่งได้หรือยังคะ นักเรียนก็น่าที่จะสามารถเริ่มที่จะอ่านได้แล้วก็ทำความเข้าใจแผนภูมิแท่งที่มีการย่นระยะได้แล้วนะคะ ถ้าหากนักเรียนพอที่จะทำได้ ครูมีกิจกรรมทดสอบความเข้าใจด้วยค่ะ กิจกรรมทดสอบความเข้าใจนะคะนักเรียนในคำถามแรก ครูถามนักเรียนว่า ถ้าจากแผนภูมิแท่งนี้นะคะ คนต่างด้าวสัญชาติใดที่ยังคงเหลือมากที่สุดและก็เหลืออยู่กี่คน นักเรียนลองวิเคราะห์ตีความโจทย์ให้ดีนะคะว่า คำถามก็คือคนต่างชาติสัญชาติใดที่ยังคงเหลือมากที่สุดสรุปว่าเราจะต้องดูอะไรคะนักเรียน ดูว่าสัญชาติไหนมีตัวเลขมากที่สุดใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนก็ลองดูนะคะ นักเรียนลองตอบมาก็ได้นะคะว่าสัญชาติใด นักเรียนลองเปรียบเทียบตัวเลขดูค่ะ ใครทราบคำตอบแล้วบ้างคะ เราสามารถตอบ ก่อนได้เลยนะคะ ก็สัญชาติที่ยังคงเหลือมากที่สุดนั่นก็คือสัญชาติ ญี่ปุ่นนะคะนักเรียน และยังคงเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย หกสิบสอง คนค่ะ นักเรียนตอบถูกไหมคะในข้อแรก ถ้านักเรียนตอบถูกเราไปข้อที่สองกันเลยค่ะ ในข้อที่สองนะคะนักเรียนพร้อมไหมคะคำถามก็คือว่าคนต่างด้าวสัญชาติใดบ้าง ที่ยังมีจำนวนคงเหลือน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สรุปว่านักเรียนก็ต้องดูที่ตัวเลขนะคะว่าตัวเลขใดที่มีค่าเป็นยังไงคะ น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าหากมีหลายสัญชาตินักเรียนก็ต้องตอบ ทุกสัญชาติที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ อ่าสรุปว่ามีสัญชาติใดบ้างคะนักเรียน ถ้าหากครูถามว่าสัญชาติญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามากกว่า สัญชาติอินเดียนักเรียนคิดว่าใช่ไหมคะ ใช่อ่า สัญชาติอินเดียเป็นสัญชาติที่หนึ่งแล้วนะคะที่จะเป็นคำตอบ แล้วก็สัญชาติฟิลิปปินส์ซึ่งมีคน หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นักเรียนคิดว่าน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนไหมคะ น้อยกว่านะคะอ่าสรุปว่าสัญชาติฟิลิปปินส์เป็นคำตอบที่สอง แล้วสัญชาติจีนมี หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน นักเรียนคิดว่า น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนไหมคะ ไม่ใช่นะคะ สรุปว่าข้อนี้คำถามที่ถามว่าคนต่างด้าวสัญชาติใดบ้างที่ยังมีจำนวนคงเหลือน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนั่นก็คือ คนต่างด้าวสัญชาติอินเดียและสัญชาติฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะนักเรียน ข้อสุดท้ายนักเรียนตั้งใจตอบคำถามดีๆนะคะ คำถามก็คือว่าจำนวนคนต่างด้าวจากสี่สัญชาติที่ยังคงเหลือมีทั้งหมดกี่คน นักเรียนคิดว่าข้อนี้เราจะใช้วิธีการยังไงคะ เพราะเขาถามว่าทั้งหมดทั้งสี่สัญชาติมีกันกี่คน ถ้าหากนักเรียนจะใช้เครื่องหมายลบ คิดว่าเรามาถูกทางไหมคะ ไม่ถูกนะคะ ถ้าหากทั้งหมดนักเรียนก็ต้องใช้วิธีการรวมกัน รวมกันนั่นก็คือเครื่องหมายบวกนะคะนักเรียน เราก็มาบวกไปทีละสัญชาติ หรือเราอาจจะใช้วิธีการบวกทั้งสี่สัญชาติทีเดียวเลยก็ได้นะคะ วิธีการก็คือว่านักเรียนก็ต้องรู้ว่า นักเรียนก็ต้องนำของสัญชาติญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบสอง คน มาบวกกับสัญชาติอินเดีย เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสี่ คน แล้วก็ต้องมาบวกกับสัญชาติที่สาม นั่นก็คือสัญชาติฟิลิปปินส์ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน และพอไหมคะนักเรียน ยังไม่พอนะคะ ต้องบวกด้วยสัญชาติที่สี่ นั่นก็คือสัญชาติจีน ซึ่งมี หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ถ้าหากนักเรียนบวกทั้งหมดแล้ว อ่ะ ครูจะให้นักเรียนคิดสักครู่หนึ่งนะคะ ว่านักเรียนได้คำตอบทั้งหมดกี่คน อ่ะ ครูให้เวลาสักประมาณ สิบ วินาที ทันไหมคะ สิบ วินาทีก็พอแล้วนะคะ อ่ะ นักเรียนเริ่มคิดได้เลยค่ะนักเรียนลองบวกดีๆนะคะ หลัก หลักก็ต้องตรงกัน หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน แล้วก็หลักหมื่น ผ่านไป ห้า วินาทีแล้วค่ะ แล้วก็การทดเลข นักเรียนก็ต้องทดไปในลำดับตำแหน่งถัดไปให้ถูกต้องด้วยนะคะ ได้คำตอบหรือยังคะ อ่า เรามาตอบพร้อมกันนะคะข้อนี้เราจะตอบเท่าไหร่คะนักเรียน ทั้งหมด สี่ สัญชาติ ก็จะมี ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบหก คนนะคะ ใครตอบถูกบ้างคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะนักเรียน อ่า กิจกรรมทดสอบความเข้าใจจบลงไปแล้วนะคะนักเรียน วันนี้ก็คือว่าครูให้นักเรียนได้อ่านแผนภูมิแท่ง แล้วก็ถ้าหากโจทย์ถามอะไรนักเรียนก็สามารถที่จะตอบได้นะคะ การที่เรามาทดสอบความเข้าใจก็เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ดูตัวเอง สำรวจตัวเองว่านักเรียนมีความเข้าใจมากแค่ไหนนะคะ อ่า แล้วก็หลังจากนี้ครูก็จะทดสอบนักเรียนรายบุคคลนะคะ เป็นการบ้าน ถ้าหากเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะนักเรียน นักเรียนก็ต้องเปิดไปในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มสีม่วงนะคะ นักเรียนเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสามสิบ นักเรียนก็จะเห็น ตามคลิปของครูนะคะ นั่นก็คือข้อมูลของเราจะเป็นปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลเฉลี่ยต่อวัน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะนักเรียน โดยที่ เอ่อ เส้นแสดงรายการก็จะเป็นเดือน แล้วก็เส้นแสดงจำนวนแนวตั้งนะคะ ก็จะเป็นปริมาณวงเล็บล้านลิตร โอ้มากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เอ่อ นักเรียนก็จะเห็น การแสดงการย่นระยะด้วยนะคะ ซึ่งก็ครูให้นักเรียนดูแผนภูมิแท่งนี้นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถาม ห้า ข้อด้านล่างนะคะ ซึ่งคำถาม ห้า ข้อนี้ลักษณะการทำการบ้านนักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์ในสมุด ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในหนังสือนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งค่ะนักเรียนข้อที่หนึ่งถามว่าเดือนใดที่มีปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลเฉลี่ยต่อวันน้อยกว่า หกสิบ ล้านลิตร นักเรียนก็ดูว่าเดือนใดที่น้อยกว่า หกสิบ ล้านลิตร นักเรียนก็ตอบลงไปด้านหลัง เขียนคำตอบด้านหลังโจทย์ข้อนั้นๆได้เลยนะคะ ถ้าหากนักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนก็เริ่มทำการบ้านได้เลยนะคะ แล้วก็นักเรียนส่งคลิปมาให้ครูในกลุ่มไลน์เช่นเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันค่ะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย